ยามเมื่อฝ
โอ๊ย
นเทลงมา ดาวว่าฟ้านั้นอวยพร
สวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีเพลงที่อยากฟังนะคะ เราได้เห็นคลิปมาแบบนิดๆหน่อยๆแล้วรู้สึกชอบมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยอยากมา reaction เพลงเต็มนะคะ ของภาพยนตร์ที่กำลังแบบมีชื่อเสียงในตอนนี้ ซึ่งเราแบบพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับ Official Trailer วิมานหนามนั่นเองนะคะ สามารถตอนนี้ก็คือเข้าโรงแล้วสามารถที่จะไปดูทุกโรงภาพยนตร์นะคะพนา True Set เริ่มค่ะ ดวงตาของเจฟเหรอ ถึงทองคำ
ท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมาย ทันได้ฝนกลับรังแก เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรยต้องรักลงลา ไม่มีรักจริงจากใจ จากผู้ใด แต่เมื่อฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและบานเท่าใดแต่เมื่อฉัน มี เธออยู่
เฮ้ย
ยามเมื่อฝนเทลงมา ดาวว่าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสอ
ท่อนนี้เลย
งครองเข้าไป นิรันดรหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงยื่นมือให้ฟ้าทันเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิวา
หา
ห์ หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกทุกวันก็เป็นเหมือนวิวาห์
เสียงดนตรีดูดชีวิตว่า
รักที่เคยได้พบและผ่าน ในวันนี้เป็นดังเงา เฝ้ารังควาน ขังฉันอยู่ในกรงน้ำตา ที่เธอพาใจฉันออกมา แต่เมื่อฉันได้พบเธอ
เฮ้ย
ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ปีกและบานเท่าใดแต่เมื่อฉัน เธอ อยู่ อย่ามาฝ
โอ๊ย
นเทลงมา เราว่าฟ้านั้นอวยพร ให้ความรักเราทั้งสองครั้งคงไป ในรันดรหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงยื่นมือให้ฟ้าทันเธอฝนที่เทลงบนมือเราดังงานวิวาห์ หากวันใด เจอพายุ คงไม่กลัวสักเท่าไร ต่อให้ฝนสาดดวงใจ รักจากเธอนั้นปลอบฉันหากเจ้าลายหากเจ้าลายจงเต้นรำยามฟ้ากระหน่ำขอแค่มีเธอทุกทุกวันก็เป็นเหมือนวิวา
ว้าว กลิ่นอายเพลงดีมากโดนสะกดจิตด้วยเสียงดนตรีและเสียงของเจฟอ่ะแล้วแบบ หุยเพราะมากแล้ว feel แบบอันนี้เป็นคนเชียงใหม่นะคะ feel มันให้ความรู้สึกเหมือนฟังเพลงแนวแบบ บ้านเราอะไรเงี้ยมีเสียงดนตรี แล้วดนตรีมันให้ feel แบบ ภาคเหนือมาก ดอยอะไรเงี้ยแต่มันมีกลิ่นของ เพลงมันน่าจะเป็นเนื้อแนวแบบอีสานด้วยแบบฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลาย แล้ว โอ้ยเสียงพี่เจฟคือดีมากเลยอ่ะ มันเข้ากันกับดนตรีแล้วแบบดนตรีมันมีความเป็นเหนือเหนือแล้วก็บวก อาร์ แอนด์ บี บวกเสียงแบบและความแบบอิน inner ความรู้สึกของแบบการถ่ายทอดแบบเสียงของพี่เจฟมันแบบ เฮ้ยมันเหมือนฉุดรั้งเรามันแบบ เฮ้ยดูดวิญญาณ <laughs> ดูดวิญญาณเรามากๆเราก็เลยแบบ ชอบมากเลยอ่ะทุกคน แต่ว่า ตอนแรก story เรื่องเศร้ามากเลยอะในภาพยนตร์ต้องร้องไห้หนักมากๆเลยยิ่งแบบมีเพลงพี่เจฟขึ้นมานี่คือน้ำตาคลอลงหนังแน่นอนอันนี้คือลองไปดูอยู่นะคะแบบหลบ spoil หนักมาก แล้วแบบ ชอบเพลงมากเลยอะยังคงแบบพูดหลายรอบมากแบบชอบเพลงมาก โอ้ถูกจริตถูกจริตคนเหนืออย่างเรามากๆเลยนะคะ ฟังวน <laughs> ฟังวนหูเข้าท้องมากแต่ story แบบเศร้ามากเลยอ่ะไม่กล้าดูแบบยิ่งดูยิ่งเศร้าสำหรับ เอ็ม วี ไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรมากแต่มัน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 โคตรจะ art เลยอ่ะ ขนาดเครดิตตอนจบยังโคตร art เลยที่แบบมีแบบ เฮ้ยแบบมันเศร้าแต่มันซึ้งแล้วมัน เฮ้ยมันดีมันดีมากๆอธิบายไม่ถูกมันเป็นความ art อย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีเสียงนักร้อง แล้วก็การแต่งเล่นคำ การแบบเฮ้ยได้ฟังแล้วมันรู้สึกแบบดีมากๆเลยชอบมากนะคะเดี๋ยวไว้ไปดูภาพยนตร์แน่นอนอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงแบบเมื่อกี้แอบเศร้าแล้วก็ขนลุกกับแต่ละแต่ละหลายๆฉาก แล้วมันกลิ่นอายดีมากกลิ่นอายดีมากๆเลยก็ยังไงก็ฝากภาพยนตร์วิมานหนามด้วยนะคะตอนนี้ก็คือแบบกระแสมาแรงมากๆนะคะสามารถไปดูได้ทุกโรงภาพยนตร์ทุกคนน่าจะอาจจะดูแล้วนะคะก็วันนี้ก็เหมือนมาฟังเหมือนวิวาด้วยกันนะคะคือ มันคือเพราะมากอะ <laughs> โอเคค่ะยังไงคลิปนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ